สวัสดีครับ ในวันนี้นะฮะก็อยู่กับเกม Tom and Jerry อีกแล้วฮะ Tom and Jerry ในวันนี้ก็จะมาแนะนำตัวละครต่อนะ วันต่อไปเป็นดาว ประกันอวกาศเนาะ เพื่อนเราเป็นแมวเสร็จเรียบร้อยฮะ เริ่มกันเลยฮะ ไป เอาเริ่มดิเออ เอา เพื่อน เป็นแบบนั้นนะโอเค หลังจากที่ใช้เจอรี่ไปเมื่อวันนั้นนะ ตัวละครต่อไปที่จะใช้นะก็คือเจ้า ตัวไหนดีวะ นักสืบเจอรี่นะ เอาอันที่สองก็จะไม่ได้ไม่ได้ทีนะฮะ อันนี้ก็ใช้อุ้ย skin ที่เป็น skin แบบ เพื่อนใช้ไลนิ่งนะ ไลนิ่งก็สามารถ warp ไปหาหนูได้นะ warp ไปเลย หมายถึงวิ่งเร็ว warp ไม่รู้เหมือนกัน พูดบอกไม่ถูกอะฮะ ก็คือ warp ไปจับหนูอะ พูดตามตรงก็คือมันวิ่งอะแต่ว่าการดูในเกมนี่มันเหมือน warp อะฮะ วาร์ปบอกจะเรียกว่า warp เลยกัน warp ไปจับหนูฮะ กวนหนูนะมันตายไป ช่วงที่ ช่วงที่เป็นช่วงที่เขาเอาไลนิ่งแล้วหนูกำลังกิน อาหารแล้วพวกเนี้ยก็ต้องเสียวๆกันหน่อยนะระวังระวังกันหน่อย ผมชอบดูตอนที่ผมกินอาหารประจำเลย <laughs> กินเค้กกินหนู ส่วนอีก skin หนึ่งไลนิ่งผมก็ลืมไปแล้วฮะ <laughs> ก็ไปกันเลยฮะ ไปกันเลย นี่ นี่เจอคิดเจอเค้กเจอชีสหนึ่งก้อนแล้วมีน้ำยาป้องกันอยู่ข้างบน อืมอ้าวลุงไม่เฉย น้ำยาสุ่มฮะเอาน้ำยาสุ่มมาก็ได้ อวกาศนี่คือต้องเตือนไว้เลยนะฮะ คือสำหรับหุ่นยนต์หนูนะฮะไม่เป็นอะไรนะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย หุ่นยนต์หนูจะไม่เป็นอะไรนะฮะ เดี๋ยวจะจะเป็นหนูนะ เป็นหนูไม่ก็แมวนี่แหละฮะ ก็คือมัน หายใจไม่ออกฮะ เลือดก็จะลดไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะโอ้ยแมวแมวแมวอยู่ข้างล่างฮะ โอเค ก็โล่งอกไป <laughs> โอ้แมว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 ไล่ตามเพื่อนเร็วเอาแตกแล้วครับเพื่อน มางั้นเราไปดู กินไลนิ่ง พร้อมๆกันเลยนะ ที่ อุ้ยกับดักหนู ชิบหาย โอ้ my god โอเคก็เมื่อกี้ก็ทำอะไรมานิดหน่อยนะแล้วก็มาเจออะไรนิ่งนะ เมียก็กำลังกินนมอยู่ผมทำการล่องหนไปนะฮะล่องหนตอนนี้แมวก็ไม่เห็นละโอ้ยแมวมันยังเห็นอีกเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อ อะไรนิ่งมันมีการ จ้องมองเราเห็นด้วยฮะอุ้ยอุ้ยล้มเลย จะทำไงดีทีนี้ อืมส่วนอันนี้ก็ พอควันแล้วนะสามารถช่วยได้ระหว่างที่ดันชีสนะฮะ โอ้ย ทำคลิปบ่ได้แล้วเนี่ย ถ้าเพื่อน ถ้าเพื่อนจะเวนขนาดนี้นะ ไอชิบหายโอ้โห ลองลองลองหนก่อน ลองหนแล้วดื่มน้ำยาก่อน ได้ป้องกันนะฮะ ปกตินะเพื่อนก็จะเห็นนะแต่แมวมันจะไม่เห็นเนาะ โอเค อุ้ย ชิบหาย ตรงนี้ก็จะมีอีสเตอร์เอกด้วยนะตรงเนี้ย มันจะใช้ได้เนาะอือดูแมวโดนกับดักตัวเอง <laughs> นี่ก็จะเป็นโรงชีสเนาะ เดี๋ยวผมจะไปแสดงให้ทุกคนเห็นดีกว่าถ้าไปอยู่ในนอกอวกาศแล้วจะเป็นยังไงนะ สำหรับคนที่ไม่ได้โหลดนะก็ เวลาจะฝึกซ้อมอะไรพวกเวลาจะ เพิ่งโหลดมานะก็ อืมก็จะสอนนะแต่ถ้ามาดูในคลิปผมอ่ะผ่านแบบชิวๆฮะ บอกอะไรคือแบบชิวๆฮะ <laughs> กดไม่ต้องอ่านเลยฮะเนี่ย ก็จะลบแบบนี้ไปเรื่อยๆฮะ ดูที่เลือดได้เลยนะมันจะลบแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ จนกว่าเราจะล้มนะโอ้ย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 ไม่อยากล้มละไหนไงเพื่อนล้ม อืมโอเค เฮ้ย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 เดี๋ยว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 สิเดี๋ยวสิโอเค อุ้ยเมียว อืมหนีแมวหนีแมวอุ้ย แมววับ แมววับ แมวใช้ถังขยะแมวใช้ถังขยะอุ้ยอุ้ยเลื่อนรถเลื่อนรถ เลื่อนรถ หายอุ้ย มาละ อืมชิบหายเออ บีน อืม ว้าว ชิบหาย โอ้โห กูโดนนอนเลยทีนี้กู โอ้ ไอเวรเอ้ย ขยิบมันกระดึบมันกระดึบไประหว่างนี้ กระดึบ ดื่มยาก่อนแล้ว ฮึบ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ระหว่างนี้ระหว่างที่ผมล่องหนอยู่นั้น ทำการหนีแมวนะ ไฟฟ้าพวกนี้ไม่ต้องกลัวมันไม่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 เป็นอะไร มันมันไม่เป็นอะไรเลย มันบอกเป็นอะไรเลย ระเบิดนกปเอา เอาน้ำหอมดีกว่า น้ำหอมใช้ดีจ้ะ อุ้ย หมดเวลาการหายตัวของตรูแล้วเหรอ เปิดกล่องสิ ไม่ไม่เอา เอาแต่กว่าน้ำหอมเท่านั้นเหรอ <laughs> มาก่อน ทำการเดินชีต เพื่อให้ภารกิจนี้เสร็จเร็วๆดีกว่า อืมเพราะไม่มีอะไรให้ พูดและด่านเนี่ย แนะนำไปหมดละ อืม ไป เล่นกันต่อฮะ อืมอืม เมียว อุ้ย กูโดน ชิบหาย ชิบหาย ไอ้ชิบหาย นะได้ใช่ดันชีสเร็วขึ้นด้วยฮะ ดันเสร็จพอดีฮะ ไปเลย โอ้ยเหลืม ใช่ลืมบอกสกินของแมวไปนะถังขยะ ก็คือถ้าโดนควันถังขยะแล้วคือ จะเลื่อนรถจนแบบว่าล้มอะไรแบบเนี้ย อุ้ยอุ้ย ไอเวน เอ้คอหน่อย ไอเวนเอ้ย กูโดน เอาได้ไงวะ ตอนนี้ก็มีเพียงแค่ภารกิจเดียวนะ ก็คือต้องไป พังรูให้ได้ ล่องหน โดดขึ้นไปฮะ โดดรีบโดดเอาลงมาแล้วฮะ เอาไงดี เอาไงดี ลงมาแล้ว โดดไปก็ไม่ได้ด้วย ชิบหาย ชิบหายแล้ว เออ เฮ้ย ต่อต้านยังมี โอ้โห พอดีทัน อุ้ย ไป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  กินเค้กก่อนกินเค้ก เงียบ เอา กินเค้ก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 เค้ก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  โอเคอร่อยไว้ก่อน อร่อยไว้ก่อนดึ๊บ อือ เฮ้ยเจ้าอือหือ บักโอเค บักโอ้ยแล้วเนี่ยน้ำยาแปลงร่างฮะกินแล้วจะแปลงร่าง ฟื้นขึ้นมาเดี๋ยวจะเก็บกินแม่งเลยเอา เก็บกินแล้วทำการไป นี่ผ่านอย่างชิวๆทำการไปพังประตูฮะ พังประตู พังประตูก่อนเลยนะ แค่นี้ก็ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกไอ้แมว นี่ ตึ๊บก็ยังมาพังอยู่ได้ดีแหละฮ่าฮ่า สวัสดีจ้ะ เฮ้ยจุ๊บเฮ้ยโอ้ยชิบหายค้างค้างค้างช่วยกูด้วย ช่วยด้วยเฮ้ยโอ้ยอ้าวเวน ชิบหายแล้วไง โอเคแมวโดนไปเองด้วย อุ้ยค้างอุ้ยนี่ไง ค้างแบบนี้ฮะ โอ้ย ของผมก็จะค้างอยู่ตรงเอาก็ค้างแบบนี้ฮะ แมวเนี่ยก็จะพยายามจะฆ่าเราตลอดเลยนะฮะ เหมือนแมวจะ มีเวลาจะฆ่าเราไป ไปตลอดได้เนาะ ดื่มน้ำยานะป้องกัน อือฮึ ป้องกันแล้ว อือ เอ้าทำไมอ๋อเราน่าจะไปโดนอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่เป็นไรอุ้ย วางฮะ ระเบิดมันเลอะมันพังเองแหละอุ้ยอุ้ยอุ้ยชิบหาย อ๋อแมวแมวโดนแมวโดน ฮะ เอฟเฟกต์กระเด้งเอาจะทำเอฟเฟกต์กระเด้งหน่อย เอฟเฟกต์กระเด้งถ้าใครทำไม่เป็นนะก็คือ พยายามโยนลูกกอล์ฟไป บนเอ่อบนฟ้าหรือไม่ก็โยนให้กระแทกกับพื้นก็ได้นะทำยังไงก็ได้ให้ ลูกกอล์ฟมันไปโดนประตูสองรอบติดกันเลย นะให้ให้ลูกกอล์ฟไปโดนประตู สองรอบโดยที่เราโยนเพียงแค่ครั้งเดียวนะ ให้มันเป็นแบบนั้นแหละ นี่แหละก็จะได้เป็นเอฟเฟกต์กระเด้งนะ แต่ก็คือถ้าเด้งสองรอบแล้วคือต้องเออต้องเก็บลูกกอล์ฟทันทีเลยนะแม่ถ้ายืนเฉยมันแบบนั้นมันไม่นับฮะ มันไม่นับมันจะนับเป็นแค่หนึ่งอย่างเดียวฮะก็คือ พอแบบว่าหนึ่งทีสองทีคือเก็บเลยไม่ต้องให้มันเด้งต่อละ มันจะไม่นับนะ ถ้ามันนับไปเรื่อยๆแต่ที่เสียก็คือ แมวมันจะมาฆ่าเราเนี่ย อืม ระหว่างทำนะ ที่ดีที่สุดก็คือต้องให้แมวเป็นบอท แบบว่า บอทตัวน้อยหรือไม่ก็ไม่ได้นะ เพราะว่ามันต้องทำในด่านคลาสสิกฮะ ไป ไปแนะนำตัวต่อไปกันเลยนะ ปึ๊บ บอทเล็กสองตัว บอทใหญ่หนึ่งตัว แผนที่นะ สวนสนุกก็ อืม ไม่มีอะไรมากฮะ แค่โดนน้ำแล้วจะเดินช้าฮะ ก็ไม่มีอะไรมากฮะ <laughs> อืม โรงแรมรอยัลกีดก็ น่าจะไม่มีแหละมหานครประการอวกาศ ด่าน ด่านฟาร์มป่าแล้วกันนะ มีอยู่อย่างหนึ่งที่ต้อง สสาร <laughs> ที่ต้องบอกสสารนะ โอเคมา ไปกันต่อเลย ยังพอมีเวลาเยอะเนอะ อืม จะทำเวลาให้เยอะที่สุดนะ ตัวต่อไปที่จะมาแนะนำกันนะ ก็คือเจ้าตัว เออ เดี๋ยวก็คิดก่อนตัวไหนที่อธิบายง่ายที่สุด
ให้เราเอาตาข่ายเอาพื้นที่ของคุณเธอดู
โอเค พระราชาก็ อันนี้ก็จะทำให้กับเราหนึ่ง ก็ อันนี้ก็ง่ายๆอยู่แล้วมีแต่ป้องกันนะ เอาอันนี้หน่อยได้ เอาอัน เอาเจ้าตัวนี้ดีกว่า โรบินฮูดเจอรี่ฮะ กระโดดสองทีได้ แล้วก็มีร่มนะ กระโดดสองทีได้ก็ ก็คนรู้อยู่แล้วนะ ก็คือปรากฏแล้วมันสามารถกระโดดสองครั้งได้ฮะ ปึ๊บปึ๊บสามารถกระโดดได้ขึ้นไปได้ไกลมากขึ้นนะ ใครๆก็รู้อยู่แล้วนะ เดี๋ยวจะเป็นเจ้า เอ่อ เอ่อ อีกอันหนึ่งอะเป็นร่มอะ มันจะทำให้เราลงช้าลง เดี๋ยวจะให้ดูนะ แบบปะ ถ้าลงใต้น้ำเนี่ยก็คือจะ จะยังเดินปกตินะ แต่แค่นู้นนะฮะ แต่แค่เลือดเราจะลดเหมือนอยู่ที่อวกาศนะฮะ และจะมีสัตว์ต่างๆอยู่ด้วยนะ ไม่ว่าจะปลาปากแหลม ปลาหมึกอะไรพวกนี้ แล้วมี อะไรนะ จะมี เออ ที่เรียกว่า อะไรละ ที่เรียกว่า เออ ใช่ เรือร้างนะ เรือจมนะ ก็คือพอแมปเสร็จแล้วนะ อืม ตัวละครอื่นทุกคนไปหาก็ความกันได้นะ นะ เพราะผมอยากจะแนะนำ อีสเตอร์เอก ในเกมนี้ละ อีสเตอร์เอก ในเกมนี้มีเยอะเลยแหละครับ ที่ผมได้ดูมานะ หมายถึงได้ ไม่ใช่ได้ดูนะ ได้พบเจอมานะ อันนี้ก็มี อีสเตอร์เอก นะ เอาแมวเก็บ อี เอ็กซ์ พี ไปแล้ว ไม่เป็นไร ให้เขามาฆ่าผมก็พอ <laughs> อย่าให้เพื่อนผมมาฆ่าผมก็พอ เจ้าเดอะท็อปซี่ตัวนี้นะ ก็จะสามารถแยกร่างได้เนาะ แล้วก็สามารถเป่าฟองสบู่ได้ฮะ เป่าเป่าฟองสบู่ให้เราติดเหมือนกับกับดักหนูอะ ให้เหมือนกับกับดักหนูนะ แต่แค่เวลาจะกระเด็นออก รอยเส้นที่เราจะได้กระเด็นออกมันจะเร็วขึ้นนะฮะ เร็วกว่ากับดักหนูนะ เอาแมว โอ้โห แมวก็เก็บเยอะเกิน เอาชิบหาย อ๋อ อ๋อ จำได้ เมนูเจอรี่ก็ใช่ฮะ กระโดดสองครั้งได้เนาะนี่ โดดสองครั้งได้ อือหือ โทษดีเพื่อน อีกอันนึงก็นี่ อืม ก็ลงช้าๆไปนะฮะ ทิ้งไปไม่ต้องการ <laughs> ไปอะ ทีนี้ก็ท่อเนาะ ท่อ ท่อลำเลียงไป วับตรงไหน อย่าวับไปหาแมวก็พอเคดี <laughs> นี่จะลงน้ำให้ดูฮะ เอา นี่ไงฮะ น่าจะมีฟองอยู่ข้างล่างนะฮะ ใช่เนี่ยจะมีปลาปะปลาต่างๆที่เราเห็นในในการ์ตูน Tom and Jerry ทั้งหมดนะฮะ ปลาปากแหลมและปลาหมึกนะฮะ ไม่รู้มีปลาตัวอื่นอีกไหม มันจะติดการโจมตีเรานะ ถ้าเราไปอยู่ยุ่งกับมันนานๆนะ ที่เรือร้างนะ มีอีสเตอร์เอ็กอยู่ด้วยนะฮะ ผมว่า ผมว่าผมพูดอีสเตอร์เอ็กเลยดีกว่า สำหรับใครที่ต้องการอีสเตอร์เอ็กนะ เดี๋ยวผมก็ดื่มน้ำยาล่องหนก่อน เจอน้ำยาล่องหนอีกอันหนึ่ง กลัวคนขโมย <laughs> ใช่นะ ไม่ต้องกลัวนะ เขาทำมาได้ดีฮะ ตรงนี้สามารถเป็นหลอดหายใจได้ฮะ นี่ไง จากน้อยนี่กลายเป็นเต็มแล้วนะฮะ <laughs> ข้างล่างหลอดนะ นี่ให้ทุกคนโดดมาตรงนี้ อือฮึ ทำการโอ๊ย โอ๊ยตก ชิบหาย แมว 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 แมวยังไม่รู้เนาะ แมวมันก็ไม่รู้อยู่แล้วแหละ อะโดดมา พยายามขึ้นมาตรงนี้ให้ได้นะ โดดมาตรงนี้นะ ถ้าจะทัฟฟี่นะจะมันจะเร็วกว่านี้นะ นี่ ให้ทุกคนมาตรงรูตรงเนี้ย ดูที่อยู่เห็นข้างล่างเนี่ย กระโดดนะ เอ่อ กระโดดหนึ่งรอบนะ นี่ จะเจอของต่างๆนะ นี่หลายอย่างเลยนะ แต่ก็ไม่ค่อยหลายอย่างไม่เท่าไหร่นะ ดูอยู่ตรงหุ่น นี่จะมีสองรูนะ รูหนึ่งไปห้องแม่บ้าน รูหนึ่งไปคอกวัวนะ สุ่มได้คอกวัวเวอร์ รู้สึกว่าแมวน่าจะจัดการหมดแล้วมั้ง อีสเตอร์เอ็กต่อไปนะ เดี๋ยววางปืนก่อน ทำการเอาวัตถุดิบอะไรก็ได้ ชื่อแก้วเนี่ย แก้วหรืออะไรก็ได้นะ อืม ใช่ แล้วถ้าเข้าในรูนี้ระหว่างที่มันมีไฟอยู่ฮะ ใช่ฮะ จะติดสถานะตาบอดแต่เอาไม่ได้ติดสถานะตาบอดอยู่เนี่ย มาที่รังนะฮะ ทำการวางของลงไปฮะ มันจะเป็นเวทมนต์แลกเปลี่ยนนะ ว้าว ได้เป็นสิ่งนี้นะ สามารถวางของอะไรก็ได้นะ แต่ลืมแล้วเหมือนกันว่า มันมีอย่างหนึ่งที่มันไม่สามารถทำได้นะ แต่ลืมแล้วมันคืออะไร อืม เฮ้ยจะอืมนี่ฮะ นี่ลงมาอย่างลงมาอย่างสวยงามฮะ อันต่อไปก็คือ อ๋อ ใช่ พวกดอกไม้นี้ถ้าเราเก็บมันจะเป็นบัฟต่างๆฮะ บัฟอะไรนี่ ไอ้เนี่ย รวดเร็วเนาะ น่าจะเป็นรวดเร็ว โอเค สีฟ้า โอ้ธุระอีกแล้ว งั้นก็จบเพียงแค่นี้ฮะ อีเอก็จบพอดี โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย